นายทวีศักดิ์สุทิน ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี จัดงานมอบรางวัลโครงการนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่จังหวัดนนทบุรีรุ่นหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุม เล็กวิว บอลลูม ศักดิ์สยาม เล็กไซด์ รีสอร์ท จังหวัดนนทบุรี เมื่อเวลา สิบหก นาฬิกา ท่านอภิชัย อารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ได้เป็นประธานมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศ แลกเงินรางวัล โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน โครงการนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่จังหวัดนนทบุรีรุ่นที่หนึ่ง ยังฟิต นนทบุรี และรางวัลคะแนนรวมทุกกิจกรรมสูงสุดอันดับหนึ่ง รายการนี้นายทวีศักดิ์สุทิน ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี ประธานจัดงานโครงการนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่จังหวัดนนทบุรีรุ่นที่หนึ่ง ขอขอบพระคุณ คุณวิศกรศรีสกุล คุณไพรัตน์ เอื้อชูยศ คุณจำรัดสว่างสมุทร เป็นคณะกรรมการตัดสินการนำเสนอโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน จากนั้นมีการมอบรางวัลโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน คุณจำรัดสว่างสมุทร ผู้อำนวยการใหญ่มอบรางวัลดีเด่นอันดับสาม คุณวิศกร ศรีสกุล กรรมการผู้จัดการและผู้ก่อตั้งบริษัท สาม เอ็กซ์ โลจิสติก ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลดีเด่นอันดับสอง และคุณสมควรจันแดง ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี ได้ให้เกียรติมอบรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน ต่อจากนั้นคุณทวีศักดิ์สุทิน ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี ได้มอบของที่ระลึกให้แก่คณะกรรมการตัดสินกิจกรรม โครงการนักอุตสาหกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนทั้งสามท่าน ต่อจากนั้นนายเกรียงไกรเทียนนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมประเทศไทย ได้กล่าวถึงโครงการอุตสาหกรรม คนรุ่นใหม่เพื่อนช่วยเพื่อนจังหวัดนนทบุรี เป็นโครงการที่ดีมาก โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนรุ่นหนึ่ง ยังฟิตนนทบุรี ต่อจากนั้นนายทวีศักดิ์สุทิน ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีได้กล่าวขอบคุณ นายอภิชัยอารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี คุณเกรียงไกรเทียนนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณจำรัดสว่างสมุทร ผู้อำนวยการใหญ่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณวิศกรศรีสกุล กรรมการและผู้ก่อตั้งบริษัท สาม เอ็กซ์ โลจิสติก คุณสมควรจันแดง ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนรุ่นที่หนึ่ง ในวันนี้ณห้องประชุมเล็กวิวบอลลูนศักดิ์สยามเล็กไซด์รีสอร์ท กาญจนาสุภารม ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน